ยินดีต้อนรับเข้าสู่ tutorial สอนวิธีการเริ่ม Live Chat Live Chat เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาตอบสนองความต้องการทางธุรกิจ ในช่วงเวลาที่ตัวเรานั้นอยู่ไกลกัน เราอยากให้คุณรู้สึกใกล้ชิดกับทีม support ของเรา โดยคุณสามารถพูดคุยสดๆกับผู้เชี่ยวชาญของเราได้ เรายินดีที่จะประกาศว่าคุณสามารถพูดคุยได้หลากหลายภาษา และเราก็กำลังเพิ่มภาษาไปเรื่อยๆ ภาษาที่เรามีในตอนนี้ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาอาหรับิก เป็นต้น คุณอาจจะสงสัยว่าฉันจะเริ่ม Live Chat ได้อย่างไร เรามาดูกันทีละขั้นตอนกันเลยค่ะ ให้คุณเข้าใจวิธีเข้าถึงมัน และวิธีการใช้มัน ขั้นตอนแรก ล็อกอินเข้าไปที่ Joffice สำหรับอเมริกาเหนือ คุณจะเห็น Live Chat Option ทางมุมบนขวา สำหรับตลาดนานาชาติ คุณจะต้องคลิกที่ปุ่ม Support ก่อนจึงจะเจอ หลังจากนั้นคลิกที่ Start a Chat บทสนทนาจะเริ่มด้วยภาษาที่คุณตั้งค่าไว้ในโปรไฟล์ หากไม่มีผู้เชี่ยวชาญในภาษานั้นๆ คุณก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้ หากไม่มีภาษาที่คุณต้องการ คุณสามารถส่ง Help Desk Ticket หาเราได้ เมื่อ Live Chat เริ่มต้นขึ้น จะมีหน้าต่าง Pop up ขึ้นมาทางมุมล่างขวา คุณสามารถแจ้งคำร้องต่างๆ ให้กับผู้เชี่ยวชาญของเรา เพื่อให้เราช่วยคุณได้ตรงจุด และนี่ก็คือ tutorial ของเราด้าน Live Chat หากคุณต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม กรุณาติดต่อทีม Distributor Support และเราจะเข้าไปช่วยเหลือคุณ